อ่ะวันนี้เรามาเรียนเรื่อง ลิมิตของฟังก์ชันโดยใช้กราฟในการหานะครับ คราวนี้มันจะมี สอง อย่างกรณีคือลิมิตทางซ้าย ลิมิตทางขวาให้เราสังเกตนะ อย่างข้อแรกบอกว่า ให้หาลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้าย ทางซ้ายตรงนี้ครับ ซ้ายนะ อ่ามาดูกราฟอันแรก กราฟต้องเป็นฟังก์ชัน เพราะเราเรียนเรื่องลิมิตของฟังก์ชัน เวลาทดสอบเป็นฟังก์ชันหรือไม่ให้ลากเส้นตรงหาแกน y ถ้าตัดกราฟเพียงจุดเดียวเราเรียกว่าฟังก์ชันนั่นเองโอเคนะอ่ะ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้าย เราดูที่ลบหนึ่งครับ ค่า x นะลบหนึ่งเช่นตัวเลขอะไรครับ ทางซ้ายลบหนึ่งเช่นตัวเลขอะไร
ลบสอง
อ่าลบสองลบสามลบสี่ทางซ้าย ถ้าทางขวาศูนย์หนึ่งสองนะคราวนี้เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้ายเธอก็เริ่มเข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้าย ตัวนี้คือลบหนึ่งนะครับเข้าใกล้ นะเธอก็เลือก x เข้าใกล้ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วมองไปที่ค่า y ตอบอะไรครับ เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้าย ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
ดีๆนะ ใจเย็นนะ เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้าย ผลลัพธ์ที่ได้ของฟังก์ชันนะลิมิตฟังก์ชันนี้ ตอบหนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
ค่อยๆคิดใช้สมองใช้ไอเดียคิด ยังไม่รู้ถูกผิดค่ะ โจทย์ข้อนี้ดีมากเลยครับ เท่าไหร่คะหนึ่งหรือสอง
หนึ่ง หนึ่ง
กลับไปคิด x เข้าใกล้ลบหนึ่งใช่ x ไปลบหนึ่งไหม
ใช่
ไม่ใช่งั้นผลลัพธ์จะตอบหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ครับ x ไม่ให้เป็นลบหนึ่งครับ มันเข้าใกล้ มันเพิ่งลิมิตเข้าใกล้ทั้งคำตอบคือผลลัพธ์เข้าใกล้อะไรครับสองครับนี่ตอบสองครับ ให้ระวังข้อนี้ดีมากนะ เธอคอมเมนต์ไว้เลยครับโอเคนะ ต่อไปข้อ B ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวา ทางขวาก็คือนี้ถูกไหมด้านขวามือนี้ ผมใช้สีน้ำตาลนะครับ เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวา ผลลัพธ์ตอบเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ตอบหนึ่งหรือสอง
หนึ่งสองก็ได้สอง
หนึ่งหรือสอง
สอง
x เป็นลบหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้คือเข้าใกล้มันเข้าใกล้เฉยครับเพราะฉะนั้นเธอไปตอบตัวนี้ไม่ได้ครับ ต้องตอบอะไรครับสองนั่นเองครับ
อ๋อ
ให้สังเกตดีนะมันคือเข้าใกล้ เราไปตอบหนึ่งเพราะว่ามันกลายเป็น f ลบหนึ่งนั่นเองแทนค่า x ลบหนึ่งตอบสองตอบหนึ่ง ต่อไปข้อ สี่ ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งถ้าอย่างนี้แสดงว่าซ้ายขวาเป็นไงครับ ต้องเป็นไงกัน เท่ากันข้อที่ตอบเท่าไหร่ครับ สองเลยครับก็ซ้ายขวาคือ a กับ b ถูกไหมข้อ a ข้อ b อันเดียวกันครับตอบสอง โอเคนะถ้าไม่มีเครื่องหมายบวกลบข้างบนก็คือค่าลิมิตธรรมดาลิมิต f x x เข้าใกล้ลบหนึ่ง นะแต่เวลาตอบจริงหาทางซ้ายและทางขวานะ ต่อไปข้อ D ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ ลบสี่ เราไปแยกคิดในกระดาษนี้ครับลบสี่ทางซ้ายลบสี่อยู่ไหน ลบสี่นี่ถูกไหมครับในลบสี่ x เข้าใกล้ลบสี่เอาคูทางซ้ายก่อนคูที่ทางซ้ายนะ คำตอบคือ ดูดีๆครับ ลิมิตโอเคเลยนะ x เข้าใกล้ลบสี่ทางซ้ายผมหาเองนะครับ เพราะอยากหาคำตอบได้ซ้ายขวาเท่ากันถูกไหมฮะผมแยกซ้ายก่อน
สี่
เราตอบเท่าไหร่
สาม
มันมีสามกับสี่ครับ
สามสาม
สามกับสี่ใช้ไหนครับ
สี่ สาม
สามกับสี่ สามกับสี่
สาม
ทำไมถึงเลือกสามเพราะ
เพราะ จะเพราะยังไม่สี่ เพราะเขาไม่ได้ใช้ลบสี่
เพราะมันเข้าใกล้ลบสี่ถูกไหมครับนั้นคำตอบก็อยู่นี้ เส้นนี้ถูกไหมครับก็คืออะไรครับ สามเองนี่ได้สามครับดูดีๆนะได้สามที่ไม่ตอบสี่นะครับ ต่อไป หาลิมิตต่อ อย่าเพิ่งตอบนะใจเย็นลิมิต x เข้าใกล้ลบสี่ทางขวา ทางขวาคือตรงนี้ ใช้ตอบสามหรือสี่ครับคราวนี้
สี่
สามหรือสี่
สี่
เออเพราะอยู่ด้านนี้ครับแต่ไม่ถึงลบสี่มาถึงกราฟเส้นบน ได้เท่าไหร่ครับสี่ คราวนี้ซ้ายกับขวาเท่ากันไหม ไม่เท่าไม่เท่ากันก็ตอบว่า ไม่มีค่านะครับ ลิมิตนี่ข้อนี้ข้อ D นะดูดีนะข้อ D นี่พิเศษนะเพราะว่าซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน เธอต้องแยกคิดเองครับลิมิตทางซ้ายลิมิตทางขวา โอเคไหมฮะ ต่อไปข้อ E ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ตอบเท่าไหร่ครับ x เข้าใกล้สี่ทางซ้ายก่อน โอ้ยมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวขอลบทิ้งก่อน x เข้าใกล้สี่ทางซ้ายตอบไหมครับ ทางซ้ายนี่ถูกไหมฮะ ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์
ลบสาม
ลบสามเอาคิดก่อนลบสามในทางซ้ายนะ ทางขวา a เข้าใกล้สี่ทางขวา
สี่
ได้
สี่เอ้ยลบสอง
ได้อะไรครับลบสองหรือลบสาม
ลบสาม
เข้าใกล้สี่ทางขวา
ลบสอง
ลบสองหรือลบสาม
ลบสอง
ลบสองครับทางขวาได้ลบสอง ทันไหมครับซ้ายขวาเท่ากันไหม ไม่เท่าก็ตอบว่า
ไม่มี
ไม่มีค่าลิมิต โอเคไหมฮะ ทันนะครับ
ไม่เข้าใจ มา
ต่อไปข้อสอง อ่ะพร้อมกันข้อ A ลิมิตเข้าใกล้ หนึ่งทางซ้ายตอบเลยครับ หนึ่งนะเราเขียนที่หนึ่งเลยครับ ทางซ้ายข้อ A นะ
ตอบสาม
คำตอบได้
สาม
สามไล่ครับปื๊ดมีจุดเดียวหวานเลยครับตอบสาม ข้อ B ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวา
สามค่ะ
ทางขวา
ตอบ
ตอบอะไรครับ
สาม
สามเหมือนกัน ซ้ายขวาเท่ากันไหม
เท่ากัน
ก็ตอบสามข้อนี้ข้อ C โอเคไหมครับ ต่อไปข้อ D
ไม่มีค่าลิมิต
x เข้าใกล้ลบห้า
ไม่มีค่าลิมิต
ตอบอะไร
ไม่มีค่า
ลองดูนะ ข้อ D นะข้อ D
สอง
ลบห้าทางซ้ายตอบเท่าไหร่ครับ
สอง
ตอบสองนะได้สองนะเอาเขียนใช้ดูนะลิมิต x เข้าใกล้ลบห้าทางซ้าย ได้สองนะครับอย่าไปตอบสามนะคนละตัวนะต่อไปอีกตัวหนึ่งลิมิต x เข้าใกล้ลบห้าทางขวา ทางขวาก็ตรงนี้เนาะ
ได้สามค่ะ
ได้สาม ซ้ายขวาเท่ากันไหมไม่เท่าก็ตอบว่าไม่มี
ค่าลิมิต
ไม่มีค่าลิมิต โอเคนะหรือ non exist ก็ได้ ต่อไปข้อ E รู้แล้วค่ะ เข้าใกล้ห้าทางซ้ายตอบเลยครับ ห้าทางซ้าย ตอบศูนย์เข้าใกล้ห้าทางขวา ตอบหนึ่งถูกไหมฮะ มันเท่ากันไหมไม่เท่าก็ตอบว่าไม่มีค่าลิมิตข้อนี้นะข้อ E โอเคไหมครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามเข้าใกล้ลบสองทางซ้ายวาดเลยเนาะ ตอบเลยครับ คำตอบได้ ลบสองเนาะตอบลบสอง ข้อ B ลิมิต f x x เข้าใกล้ลบสองทางขวาตรงนี้ครับ ได้เลยครับ ลบสองเหมือนกัน ซ้ายขวาเท่ากันก็ตอบได้ครับ ลบสองถูกไหมฮะถ้าอย่างนี้ ต้องซ้ายขวาต้องเท่ากันนะครับ ข้อ D ลิมิต f x x เข้าใกล้ลบสี่
ไม่มีค่าลิมิต สองกับสาม
ลบสี่ทางซ้าย เอาวิชานะนี่ลิมิต x เข้าใกล้ลบสี่ทางซ้าย
ไม่มีค่าลิมิต
ได้ไหนครับ
สอง
ได้ สองนะครับ ต่อไปลิมิต x เข้าใกล้ลบสี่ทางขวา
สาม
ได้
สาม
สามค่ะโอเก่งแล้วเริ่มออกแล้ว ซ้ายขวาเท่ากันไหม
ไม่
ก็ตอบว่า
ไม่มีค่าลิมิต
ไม่มีค่าลิมิต non exist นั่นเองนะ ข้อ E เข้าใกล้สามทางซ้ายตอบ ลบดูก่อนจะมองเห็น
ไม่มีค่าลิมิต ได้ลบสอง
เข้าใกล้สามทางซ้าย ตอบอะไรครับ
ลบสอง
ลบสองเข้าใกล้สามทางขวา
ลบสอง ลบสอง ลบสอง
อ่าช้าคนงงลิมิต x เข้าใกล้สามทางซ้ายได้หานักแรก ลบสองต่อไปลิมิต x เข้าใกล้สามทางขวาก็ได้ ก็ลบสองที่เดิมครับนะลบสอง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ลบสอง โอเคนะครับลองทบทวนอีกทีนะครับ